สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่ บ้านหลักแล้วนะท่านผู้ชม นี่คือวัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม วันนี้เรามาขอ ตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม แอดมินจุดธูปไปแล้วนะเมื่อสักครู่นี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันกับธูปขอหวยของแอดมินที่จุดไว้นะท่านผู้ชม เขาตากข้าวไว้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็มาตากแดดภายในวัดนะท่านผู้ชมสำหรับข้าวที่นี่เนาะ เรามาดูความสวยงามนะท่านผู้ชมของโบสถ์ที่นี่นะท่านผู้ชม ซึ่งแอดมินชมมาตลอดว่าเป็นโบสถ์ที่สวยสีสันสวยดีนะท่านผู้ชม สวยไหมท่านผู้ชม สวยงามนะท่านผู้ชมนะสำหรับโบสถ์ที่นี่เนาะ สีสันที่เลือกเอามาใช้ก็สวยนะท่านผู้ชม แอดมินก็ชมตลอดนะว่าโบสถ์ที่นี่สวยนะท่านผู้ชมเนาะ สีสันสวยงามอย่างยิ่งนะท่านผู้ชม สวยนะท่านผู้ชมเนาะ อากาศเย็นถึงหนาวนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เนาะ ตรงนู้นเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม ที่วันนี้แอดมินก็มาขอโชคขอลาภกับท่านนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจุดธูปไว้แล้วนะท่านผู้ชม เป็นธูปขอหวยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวเลขเราก็มาดูบรรยากาศภายในวัดกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมา ที่วัดแห่งนี้นะท่านผู้ชม ก็แอดมินก็จะพยายามถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะท่านผู้ชมเนาะ จุดธูปอยู่ ผมจุดธูปไว้อยู่ยังไม่ได้ไปดูตัวเลขเลย
แต่ผมได้เลขเต่ามาแล้ว
มี ฮะ
ผมได้เลขเต่าเกี่ยวข้าวนะครับ
เลขเต่าไหนเต่า
ครับ ทางก็
ได้เลขอะไรครับ
แล้ว ได้เลขอะไรผมถาม
ไม่ผมยังไม่ได้ผมเพิ่งไปจุด
นี่มากี่ครั้งแล้วนี่6 ครั้งเลยไม่ใช่ป่ะ
ผม
อยู่นู่นป่ะไม่ใช่อยู่วัดทางนู้นนู่น
ครับ
อ๋อเห็นโฮมเนาะใครจะรู้จักเนาะ แต่ไม่
ได้ตัวไหนเลขเต่า
โอ้ ทราบเลขเข้าไงล่ะเข้าเลขเข้าไงเต็ม
ตัวไหนล่ะ
นี่ผมเอามาจากบารัต เมื่อวานเลย เต่าเขาปัดมันเลย
ปล่อยไปหรือยัง
ครับปล่อย
ปล่อยไปแล้ว
ครับตอนนี้ผมจะไปเกี่ยวทั้งตัวเอง
ได้ตัวไหนล่ะ
นะนี่นะโยนนี่แหละ
เอามาเขียนให้ดูหน่อยสิ
แต่เปิดเผยไม่ได้
เอาทำไมถึงว่าเปิดเผยไม่ได้
เอาก็ไปเห็นเต่าเนาะก็ผมจดมาแต่เลงเนาะ
จดมาแต่แรก
หลักฐานผมปล่อยไปแล้วไง ถ้าว่ามีหลักฐานนั้นจริงๆเต่าผมก็ปล่อยไปแล้วผมกลัวรถเกี่ยวมันเหยียบนี่นะเขาก็เดินมาเขาก็เก็บผมก็ไว้บนหัวแล้ว
รถเกี่ยวมันเหยียบเต่า
ไม่ได้เหยียบแต่ผมกลัวเขาเหยียบเขาก็คลานมาไง
อ๋อเขาคานมา
นะ ทีนี้เขาผมก็เอาไว้บนหัว เอาน้ำปั๊บแล้วก็ทาแป้งเขาก็ให้ ยิง
ได้กี่ตัว
3แล้วก็ 2ครับ
ตามตัวเลย ไหนจดไว้ไหนเอามาให้ดูหน่อยสิ
นี่
นั่นแหละเอามาให้ดูหน่อย
ก็เรื่อง HIV ไม่เกี่ยว
<laughs> เขาไม่ให้ดูท่านผู้ชม
ครับ
เขาไม่ให้ดูนะท่านผู้ชมนะไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม ก็ได้แต่ความพอใจของเขานะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขที่แอดมินจุดธูปไว้ดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ เขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขานะท่านผู้ชม อันนี้ไม่ว่ากันนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขของแอดมินดีกว่านะท่านผู้ชม ที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชมโอ้ ธูปแอดมินร่วงท่านผู้ชม ทำไมร่วงลงไปอย่างนั้นตัวเลขก็หักไปด้วยเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ธูปร่วงอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวไหนเนาะเนาะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะ อ๋อเป็นเลขศูนย์ เป็นเลขศูนย์นะท่านผู้ชมเนี่ยที่ต่อกันให้ดูนะ ธูปมันหักนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูสองตัวเนาะท่านผู้ชม แต่ตรงด้านบนจะเป็นเลขศูนย์นะท่านผู้ชมนั่นนะที่มองเห็นอยู่ครึ่งหนึ่งนะท่านผู้ชม มันหักอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม ตัวด้านบนจะเป็นเลขศูนย์นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมารอดูตัวที่สองนะท่านผู้ชม ตัวที่สองกำลังไหม้ลงมาอยู่นะท่านผู้ชมเนาะส่วนด้านบนจะเป็นเลขศูนย์นะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมแต่ด้านบนเป็นเลข0นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่นะท่านผู้ชม นี่คือคำบูชาของแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่จะขอพรนะท่านผู้ชมก็ ดูคำบูชาได้เลยนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะขอพรกับแม่ตะเคียนทองเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเนาะแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม นี่คือชุดแม่ตะเคียนนะท่านผู้ชมเนาะที่เขาถูกหวยแล้วเขาก็เอามาถวายนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นเป็นโบสถ์นะท่านผู้ชมเนาะแล้วเขาก็ตากข้าวไว้ในโบราณวัดนะท่านผู้ชมเนาะตรงนู้นเนาะ นกก็มากินข้าวกันสนุกเลยนะท่านผู้ชม ตรงนู้นนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขด้านบนมันหักไปนะท่านผู้ชม เป็นเลข0นะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวบนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูอีก2ตัวล่างนะท่านผู้ชมเนาะ09เลยนะท่านผู้ชมมาดูตัวล่างว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ตัวที่หักออกไปก็เป็นเลข0นะท่านผู้ชมนะคือตรงนั้นนะท่านผู้ชมเราจะถ่ายให้ดูเนาะ ตรงนั้นนะท่านผู้ชมมาต่อกับตรงนี้ก็จะเป็นเลข0นะท่านผู้ชม09นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูตัวที่3กันนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะครับ ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมนะวันนี้ เราก็มาจุดธูปขอพรขอหวย กับแม่ตะเคียนทองที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูตัวที่3ด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าจะเป็นเลขตัวไหนเนาะส่วนตัวที่หักไปด้านบนจะเป็นเลข0นะท่านผู้ชม ที่หักออกไปตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะด้านบนเนาะ สาธุแม่ตะเคียนทองช่วย ดูตัวเลขให้ด้วยนะแม่เนาะตัวไหนถูกตัวไหนออก ก็ช่วยดลบันดาลให้ปรากฏตัวให้เห็นชัดเจนนะแม่เนาะ ส่วนตัวไหนไม่ออกก็ไม่ต้องปรากฏขึ้นมานะแม่เนาะ ตัวไหนไม่ออกก็เขียนให้ใหม่เลยนะแม่เนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชม ส่วนด้านหัวที่หักออกไปนะท่านผู้ชมเป็นเลข0นะท่านผู้ชมเนาะตรงนั้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นตัวไหนเนาะตัวที่3นะท่านผู้ชมเนาะ หลวงพี่ท่านก็เดินอยู่นู่นนะท่านผู้ชม แดดออกก็รู้สึกอบอุ่นนะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าแดดไม่ออกก็รู้สึกว่าจะหนาวนะท่านผู้ชม ก็พยายามใส่เสื้อกันหนาวไว้นะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าอากาศช่วงนี้เย็นนะท่านผู้ชม ก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะท่านผู้ชมเนาะ ด้วยความปรารถนาดีนะท่านผู้ชม จากช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จะพูดผิดพูดถูกนะท่านผู้ชม อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศหนาวหรือเปล่าท่านผู้ชม <laughs> ก็เลยทำให้แอดมินพูดผิดพูด ถูกกันอยู่เรื่อยเลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาดูตัว อีกตัวนะท่านผู้ชม ตัวด้านบนมันหักไปนะท่านผู้ชมหรือว่าแม่ตะเคียนทองท่านจะให้แค่2ตัวท่านผู้ชม แต่ตัวที่หักไปด้านบนก็จะเป็นเลข0นะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วมีใครถูกไหมครับ ถูกตัวไหน 94 บอก นี่นะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ ก็เป็นเลข 097 นะท่านผู้ชม แต่ตัวเลข 0 มันหักออกไปนะท่านผู้ชมเนาะหรือว่าแม่ตะเคียนทองท่านให้แค่ 2 ตัวก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม แต่ถ้า 3 ตัวก็จะเป็นเลข 097 นะท่านผู้ชมเนาะ 09 90 97 79 นะท่านผู้ชม หรือจะเป็น 0770 ก็ได้นะท่านผู้ชม ส่วน 3 ตัวก็จะเป็นเลข 097 นะท่านผู้ชมนะก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับในงวดประจำวันที่ 16 เดือนธันวาคม 2563 นะครับท่านผู้ชม ใกล้จะสิ้นปีกันแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะก็แอดมินก็ อวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของแอดมินนะครับ ก็จงประสบแต่โชคดีมีความสุข มีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนส่องเลข อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่เราได้มาก็จะเป็นเลข 097 นะท่านผู้ชม 09 90 97 79 หรือจะเป็น 0770 ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ